โอเค
เนี่ยต้องขอบจอ
เดี๋ยวเราเล่นอะไรกันอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งสองสามสี่
ในรายการคลิปคลิปวันนี้อยู่ในรายอยู่กันในช่วงคนหวดผีฮะ นี่เราจะมาเล่น map ที่คุณไม่คิดว่าพวกเราจะเล่นกันเลย คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำ Roblox นะครับ ถ้าผมทำถูกหรือทำทำผิดประการใดก็ขอบขอบคุณด้วยนะแขกรับเชิญคนพิเศษหนึ่งคนเนี่ย
ทราบกันปะวะ
เออ เขาคือไอ้เฮียไอครับ เขาเป็นเพื่อนของผมเองฮะ เราจะมาลุยกันด้วยกันครับว่าแบบนี้ผมกับเพื่อนผมที่ใจเกเรเนี่ย จะไปกัน
ใจเกเร ใจเกเรพี่มึงสิ
ไป <laughs> จะได้ไปกันสักกี่กี่นางมันเชียวนะ โอ้ เรามันจะไม่ต้องวิ่งเว้ย เรามันเป็น เรามันลูกศิษย์ป่องกระพลเว้ย
ไอ้กูทิ้งมึงไว้ข้างหลังแล้วกัน
ทุยไอ้เหี้ย
อ้าวมึงไม่วิ่งตามกูไง
นี่คือเปิดไฟฉายแล้วเหรอเนี่ย ความสว่างระดับอืม
จำไม่ถูกด้วยไม่ใช่จำไม่ผิดอย่างเดียว
<laughs> ทำไมถูกก็มันจะน่าเกลียดเลย แรงมากเลยรถพี่ รถพี่โคตรแรงอ่ะ เออ รถพี่โคตรแรงเลยพี่
บึ้น
อ่าไปประตูหลังเว้ย เอ๊ะสถานะที่เป็นการเล่นเกมโร Roblox ครั้งแรกของพวกเราเนี่ย
ตรงไหนฟะ
เราต้องทำให้มันดีที่สุดเลย นี่ไง โอ้โห สุดเลย นี่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ย
มึงนำ
Locate the key
คนอาชีพต้องนำเว้ย
เรียบร้อย โอเค ทำไมเท้าเขาใหญ่อย่างเดียวนี่เท้าคนหรือเท้าบิ๊กฟุตวะเนี่ย
อีกคนอีกคน
จำได้ว่าในแถวตู้นี้มันจะมีอะไรปะ
อีปินหาย
I should probably follow the footstep อ่ะฮะ นี่นี่กูไม่ได้ตามอยู่เหรอ เออ
เพื่อนกูหายไปแล้วหนึ่ง
อ้าว
นั่นคืออะไรกระเป๋า
ไหนกระเป๋าอะไร
กระเป๋าไนกี้ ขโมยแม่งเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีการแบบเซ็นทรงเซ็นเซอร์เลยเนาะ ไม่มีการเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อเลย ให้เห็นเลยว่าคอปแปะ เอ่อ I remember the pool should to be my light อ่ะ ไปทางขวา คือมึง
ทำไมเสียงเดินบนไม้เป็นเสียงเดินบนอะไรสักอย่างเลย ไม่ไหนนะ
นี่มัน Valorant นี่ว่า เฮ้ยมันอัพ อัพใหม่เว้ย
ตกใจอยู่เลย
มันอัพภาพใหม่เว้ย
เห็นภาพเหรอ
มึงดูมึงสังเกตดีๆดิ สมัยก่อนภาพไม่ใช่แบบนี้เว้ย แล้วมึงดูดิแมว
ชอบรูปแมวอ่ะ
เออ เป็นรูปแมวเว้ย อะไร
มีขี้อยู่ด้วย
คีย์ครับ คีย์ตลกแล้วตลกแล้ว เอ่อ ไปที่จิมเหรอ
ไปที่ไหนล่ะ
จิมจิมครับจิมจิม ประตูตรงนู้นเหรอ
เออ
เออสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะเออคลิปผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะว่า พอคลิปที่สองของเกมคนหวดผีเนี่ยจะไม่ใช่ Mimic แล้วนะครับ ถามว่าเพราะอะไร
ไม่ใช่วะ
เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เกมอื่นดีกว่าเออ ไป
ไม่ใช่อะไรเพราะกูกลัวครับ
<laughs> ไม่ได้กลัวครับเป็นเกมอื่น
อ๋อนึกว่ากลัว
เออ เดี๋ยวก็ต้องไปเจอไอ้นั่นใช่ป่ะไอ้บ้านไอ้บ้านนรกนั่นน่ะไอ้บ้านเฮี้ยนั่นน่ะ
อืม
มึงอยู่ไหนครับ
หลังมึงครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครเจอเขาในบอกฟุตนี่ฆ่าเขาได้นะเนี่ย ผมผม
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อก็ได้ไปละ
ผมผมรับประกันเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ชีไลท์จะมีมีโอ้ไม่ต้องอ่านหรอกเออคนเรามันเราเราเราไม่ไม่กลัวผีเว้ยเรามันคนหวดผี เออชื่อรายการก็บอกคนหวดผีอยู่
หวดมึงอ่ะ
นี่ไงประตูนี้แหละเพื่อน มันจำได้มันมีกุชชี่อยู่นี่ไง
อ่ะกูเชื่อแหละ
กระเป๋ากุชชี่
เอากระเป๋า
ว้าวน่ากลัวมากเลยมากมาก จำได้ว่าไอ้ประตูบานไอ้ประตูบานเนี้ยไม่มีประเด็นอยู่จำได้ใช่ไหม
ใช่
ประตูคุยเนี่ย
กูว่าห้องนู้นมันเป็นเดินเดินไปดิ
นี่ไงเรียบร้อย
นี่
ป่ะ
ไหนวะ
นี่ไงโหลดละ อ้าว เอออะไร
ว้าว
จำได้ว่ามันต้องมีอะไรโผล่มา
โหสว่างชิบหาย
กูจำได้มันต้องมีอะไรโผล่มา
อยากได้ให้มันมืดอยากได้ที่มันมืดกว่านี้ครับนี่สว่างเกินไปมองไม่เห็นเลย
นั่นอะไรนั่นน่ะ นั่นที่อะไรเนี่ย เออโอเคนะผมลงคลิปไม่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 ถี่ถ้วนเลยนะครับ ด่าผมด่าด่าผมได้เลย
Buddy.
ผัวจริงเหรอครับ ไปแล้วครับ ใครรู้คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะ แบบนี้ไม่มีมานานแล้วแต่พวกเราเพิ่งกล้าถ่าย <laughs> ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นเปล่าวะ
เอออยากรู้ว่ามันคืออะไรไง เออ
ทำงานคนไทยครับวันเนี้ย
จริงจริงเนี่ยดูก็รู้แล้วเนี่ยภาษาไทย
เอออ่านนี้
เฮียไอรักตู้
ตลกไอ้สัส
ปะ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 เฮียเดี๋ยวกูบินได้แล้วกูตัดตรงนี้ออกดีกว่า เนี่ย frame rate กู drop frame rate กู drop แสดงว่าต้องโหลดผีเว้ย
ไม่เห็นดอบเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยได้ไงสัตว์ แหม่ แหม่เฮ้ยมันทำน่ากลัวขึ้นว่ะเฮ้ยมันทำน่ากลัวขึ้นเว้ย กูจำได้ว่าตอนนั้นมันไม่ขนาดนี้น่ะ
เกือบเคลี้ยงแล้วเกือบเกือบชกแล้วเมื่อกี้
ป่า มันดักหน้าเราไอ้ ไอ้ นั่นไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ย ไปแล้ว
กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปแล้ว
กูรอด
อ้าวเหี้ยตัน
เอาเฮ้ยเข้าบ้านได้ด้วยเอาเฮ้ย
ไป
อ่าไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ตัวเหี้ยวิ่งผ่านหน้าชัด
โอ้ว้าวกูช็อกเลยชักช็อกหน้าบ้าน มารับกูด้วยครับ
เออตอนนี้กูอยากยังไม่รู้เลยครับ
เมื่อมึงเอากุญแจ
ให้กูไปรับมึงเนี่ย
มันต้องมีคนไปล่อเหรอ
มึงก็เดิน เดินเอากุญแจเลยเออต้องเป็นคนรอ
ต้องมีคนไปล่อเออไอ้แม่งเข้ามาข้างในบ้านได้ด้วยนะเว้ย เข้ามาตรง safe zone อะไอ้ตรงที่มีกุญแจสมัยก่อนมันเข้ามาไม่ได้เว้ยสมัยนี้มันเข้าปล่อยให้เข้ามาเว้ย
ใช่เหรอ กูยี่พ่อตาย
อ้าวเรียบร้อย กูรอมึงเลยแล้วกัน
สะดุ้งเลยสัส
ผมรอคุณแล้วกันนะคุณไอนะ เออ
สะดุ้งเลยเลี้ยวโค้งไปเจอย่าพอดีเลย
งั้นผมรอคุณแล้วกัน
เออเขาเคยครับ
ไม่งั้นกูไปเนี่ยกูไม่รอดแน่ <laughs> คนเดียวไปไงให้รอดก่อน
กลัวอะไรก่อน
เออเออกูไม่กลัวเลยจริงๆแล้วมันมันมันน่ากลัวที่มันมีตาหลุดออกมานี่แหละ
เดี๋ยวรอเซมิน่าขึ้นก่อนไป ไปกันเลยสิวะ
เอาค่อยเว้ยจำได้ว่าต้องเดินไปทางขวาเว้ย
ทางไหนนะ
ขวานี้แหละเออแล้วก็ซ้ายนี้แหละ
ซ้าย
เนี่ยมันมีรูปแล้วเนี่ยกูจำได้
อือฮึ
แล้วก็ไปซ้าย
มาแล้วไงกูมาละขวาปิ้นขวาไม่ใช่มันปิ้นไอ้ปิ้นไอ้ปิ้นมันมาแล้วเพื่อน
อะไร
เดี๋ยวมันมาเร็ว
อยู่ไหนอะ
เสียงเดินตามหลังกูมาเร็ว
กูสวนแล้วไอ้กูเจอแล้ว
เจอใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วลาก่อน
เอาแล้วกลัว ต้นเลยใช่ไหม
ตันไอ้เหี้ย
ต้องเดิน ต้องเดินทางไหนอ่ะ คือมึงรอดยังเนี่ย
ไม่รอด
อ้าวตายฮะ
อยู่ที่ไหน
มึงยิ่งเดินตายใช่ไหม ใช่ไหม
กูไม่รู้กูเดินมามั่วๆอยู่เนี่ย
อ้าว เรียบร้อยแล้วกู
โอ้โหกูเห็นแม่งอยู่หน้ากูเลย
โอ้ my fucking ไปด้วย
แล้วกูเจอประตูแล้วไอ้
ไอ้ยี่มันมันมันได้เร็ว
ไอ้กูเจอ กุญแจแล้วไอ้แล้วกูออกมาข้างนอกแล้ว
เฮ้ยเหรอ
<laughs> อยู่ตรงนี้
วิ่งตามกูเลยอ่ะอ้าวชิบหายแล้วไอ้กูทำไงดีเนี่ยตายละแย่ละ
เปิดประตูรอรอมึงแล้วเนี่ย
เออเปิดแล้วเปิดเปิด แล้วตอนนี้กูไหนกูไม่รู้เลยเนี่ย
มึงเดินออกมาอ้าว loading บิดบิดเวทแล้วเนี่ย จะบอกนะกูไป chapter two คนเดียวอะ นั่นไง
อ๋อ